จดหมายเหตุกรุงศรี
จังหวัดสกลนครมีพระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็นโบราณสถานแบบศิลปะขอม ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง ในตัวอำเภอเมืองครับ ตัวพระธาตุเป็นปางองค์เดียว สร้างโดยหินทราย อยู่บนฐานศิลาแลงครับ ชื่อของพระธาตุสันนิษฐานว่ามาจากภาษาเขมร คือคำว่า นารายณ์เชิงแวง แปลว่า พระนารายณ์ขายาว ซึ่งตรงกับภาพสลักรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่มีลักษณะขายาวกว่าที่อื่นครับ โดยมีภาพพระศิวะนาฏราชที่สละอยู่หน้าบัน สื่อให้รู้ว่าพระธาตุแห่งนี้สร้างเพื่ออุทิศให้กับไสยวนิกาย หรือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตอนหน้าชมความงดงามของตะวันรอนที่หนองหานครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย